โอ้ อันตรายมากเลยครับสวัสดียามเย็นครับ อุ้ยทาง อยู่กับช่อง YouTube รถดั้มสวยๆจารัตน์ครับ ต่อครับ ผมลองดันดูแล้วดันไม่ออกก็เลยเอา ถุงพลาสติกมาคลุมไว้ให้เห็นนะ เนี่ย ต้องระวังนะเนี่ย จะชนนะกันชนนี่ พังไม่รู้เรื่องเลยนะครับ โอ้ทางนี้ลำบากจริงๆครับ พอดีรถเลยอ่ะดูอ่ะ โอ้ บังฝุ่นนี่ ใหญ่จัด เอาเรา ดัน ไอ้น้องรัก ตอนเย็นนี่เสียงก็เริ่มแหบแล้วกลางวันนี่ปกติครับ ตกเย็นนี่เริ่มแล้ว ที่ใส่เกียร์4ไว้ด้วยนะ ใส่เกียร์3ใส่เกียร์4ไว้ เกียร์4โล4มันเร็วหน่อยครับ โอ้ดินสวยมากเลย เฮ้ย เสียงนี่ดุดันจริงๆเลย สุดจัดไปเลย เราว่าขับแบบนี้ไม่เหนื่อยครับ มาเลย สบายมาก ถ้ายันมาดันไม่ทันแน่นอนครับ ฟรีฟรีเลยแหละ มันตะกุยล้อเลยอะถ้ายันมานะ ตัวนี้น้ำหนักได้มากเลย ขนาด ยางหลังอะหน้าแคบอะสุดยอดเลยครับ นี่ถ้าเป็นหน้ากว้างเนี่ยบอกเลยสุดยอดเลยแล้วก็มีเวทด้วยโอ้โห รถคันนี้ไม่มีเวทนะครับแต่น้ำหนักได้ดีมากเลยครับ ดันไม่ค่อยฟรีล้อทิ้งนะครับ โอ้ โอ้ มือนิ่งแล้วเราอ่ะสุดยอดเลยอ่ะ เอาถอย สุดจัดสุดจัด นี่ เป็นยังไงล่ะ ตรงนี้น่าจะต้องเทเสริมอีกนะครับเทข้างบนอีก เทให้สูงนะครับ นี่ให้ดูทางที่เทครับ นู่น เทไปข้างในนู่นนะครับนู่น ประมาณอีก100 เมตรครับ ไปต้อมมาเลยมาเลย เฮ้ยระวังตอด้วยตอ โอ้ยวุดวิด โอ้ นี่ต้องเสียงดังฟังชัดครับ โอ้ย โอ้ ดินงามเลยวะ สุดยอดเลยอะ เดินหน้าไป ว้า ต้นอะไรวะเนี่ย มะขามเทศ เฮ้ยใช่ไหมมะขามเทศหรือมะขามป้อมฮะ เฮ้ยมะขามเทศดิเนาะ ต้นมะขามเทศครับ เอา อุ้ยแรง แรงจริงๆ ทีเดียวรู้เรื่อง คันเร่งนี่เหยียบไม่ต้องแรงเลยครับ สบายสบายเบิร์ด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  นี่ เบิร์ดเบิร์ด กี่โมงแล้ววะเนี่ย ได้เวลาเลยยัง เพิ่งจะ4 โมงกว่าครับ โอ้ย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  โอ้ยทำไมมันเลื้อยเหมือนงูอย่างนั้นน่ะหมอ โตโต โอ้ เหยียบมาเสมอเสมอดิ ซ้ายซ้าย โอ้ ยกเลยยกเลยยกเลย โอ้ยก เรียบร้อยเลย ออกได้ไหมเนี่ย ยกเลยยกเลยตัน อย่าดิ้นอย่าดิ้นยกเลย ไม่มีหรอก แต่มีอยู่ด้วยล่ะ มีอยู่ ต้องเอารถไถไปลูบก่อน ยกอีก ยกอีก
โอ้ย เกียร์กลัวหลักฝั่งนู้นน่ะ
เอาวาง วาง วาง วางอีก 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 ยก เอายก ยก ยกเลย ยกเลย เอาใส่เกียร์ไป เดินหน้าไปด้วย ไม่ไป ลื่นแล้ว เรียบร้อยแล้ว อยู่แล้ววะ ไม่มีไม้หนุนด้วย ไปแล้ว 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 เยี่ย มันลื่นเฉยๆ มีโซ่ปะนี่ ยก ยก ไม่ไปว่ะ มีจอบไหมตาล มีเสียมไหม ขุดออกหน่อยดิ เดี๋ยวจะลองดีดดูครับ อึ๊บ อ่ะ เสียบเรา
ฝั่งนู้น เอาฝั่งนู้น
เสียบหน้ากระนาดนะ ขอตรงที่ เดี๋ยวรอ รอ เดี๋ยวเลย เดี๋ยว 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 พอแล้ว เอาเลย ว่าหลุดไหมวะ เดี๋ยว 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 วางก่อน หลุด วาง พอพอพอ ยกเลยยกเลย เบาๆเด้อ เออนี่แหละ เอา ยกเลยยกเลย ไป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 เลย โอ้ลอยเออ
เราเคลียร์ดินใส่ใต้ล้อหน่อยฝั่งนู้นน่ะได้ไหม
ฝั่งไหน
ฝั่งนู้นมันลึกไปหน่อยอ่ะฝั่งนู้นอ่ะ
ล้อลอยเลย
เดี๋ยวลองโยกดูอ่ะ
ไป ก็แต่ตะกุยลงแหละ เออไปไป ไป เออยกเลยยกเลย แก้ว เลยเลยเลย ไป เอามาได้ไหมเรา ไป โอเค เดี๋ยวเอารถไถมาดันก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ เดี๋ยวผมจะให้เอาหัวเข้ามาเลยทีนี้ เดี๋ยวไปทำทางกลับข้างในก่อน